เจ้าฟังเด้อ ผัวข่อยอุ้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 ยอีปู โอ้ยอยากกินปนปูเด้ เออ เรื่องมันกับมีประมาณนี้แหละ นี่ใครเข้าใจปะ อุ๊ยอะไรคะ เจ้าอุ้ยอย่างก่อน เมื่อนี้ข่อยแวบมาทักทายมูเจ้าซื่อๆได้นี่ ฮะอุ๊ย เจ้าเป็นอีหยัง ผัวข่อยผัวข่อย ผัวข่อยคือหยังวะ อีหยังวะ ผัวข่อยคือหยัง อะไรวะกูพูดอะไรวะ ข่อยอ่านคอมเมนต์ข่อยอ่านคอมเมนต์บางอย่างอีกเนี่ยเจ้าเข้าใจบอ ข่อยอ่านคอมเมนต์ เอื้อยแล้วเมนต์มาบอกว่าผัวข่อยนึกว่าเสียงอหย่างตอนที่ข่อยตบอันเนี่ย ตบร้องพื้นนี่แหม่ โอ้ย ข่อยก็คิดอยู่ว่าข่อยบอกอีหยัง โอ้ย จะบ้า โอ้ย มูเจ้ากับพักกันหลอนเนาะ เออ ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยบอกอีหยังข่อยบอกอีหยัง โอ้ย <laughs> เมื่อยวะ แต่ละมือแต่ละเดย์ โอ้ยบอข่อยก็ขึ้นอยู่ข่อยก็อ่านคอมเมนต์มูเจ้าว่าอันผัวข่อยผัวข่อยเขาเลยเอาผัวข่อยผัวผู้ใดอีก เออ โอ้ยอยู่นี่คือเป็นขี้มูกว่ะ วันนี้เราจะแต่งหน้าเอื้อยเขินตี โอ้ยอย่างกะจีให้เขินอย่างกะสิให้ฟิน โอ้ย งงนะ กูหาอีหยังอยู่โอ้นี่ เราหาพับอยู่นะคะ ซักโคอีกอันหนึ่งเอาไว้ชำระก้นละแมนค่ะทุกคนแต่เจ้าคือเผาออกบอกว่า เวลาเขาขี่เสร็จบ่นี่เขาขี่เสร็จปุ๊บแบบบ่ มันจะมีโถอีกอันนึงอยู่ข้างๆกันแต่อยู่โรงเรียนเนี่ยมันห่างกันพอขี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องย่างเสร็จเนี่ยเขาต้องย่างเสร็จไปเพื่อไปนั่งแล้วก็ลากดาโอ้ยข่อยปวดหัวมากเลย เนี่ยมันห่างกันนะทุกคนดู จะให้เบิ่งว่ามันห่างกันนะ นี่เห็นปะอันนี้คือโถขี้ใช่ไหมโถขี้อันนี้คือโถล่างดากอันนี้คือมองล่างดากได้นี่นี่โถนี้คืออันล่างดากนี่นี่นี่เออแล้วเจ้าคิดภาพบอกบ่ว่านี่เจ้าคิดภาพบอกบ่ว่าข่อยขี่เสร็จเนาะขี่เสร็จไปนี่ขี่เสร็จต้องจังสิไหมนี่ต้องจังสิเพื่อมาล่างดากอีกอันหนึ่งแหมเจ้าเจ้าคิดภาพออกบ่ เออ เจ้าคิดภาพบอกบ่ แบบโอ๊ยไปอย่างกูต้องมาเฮ็ดอีหยังที่มันยากยากขนาดนี้วะไปอย่างมันคือว่า ไปอย่างคือว่าใส่น้ำล่างดากให้มันง่ายๆประหยัดพื้นที่ไปอีกอันนี้ต้องมีแบบว่า นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่อันนี้ต้องขี่เสร็จมันบ่ ต้องโยกดากไปล้างที่โถนี่อีกโอ๊ย มันไม่ใช่ที่ล้างมือนะทุกคนมันคือน้ำล้างดาก เออ ล้างแล้วก็ล้างยากอีกได้ปะเดี๋ยว ล้างยากชิบหายเลยเขาบอกซื่อๆล้างยากอีหลี แบบดากกูก็เปื้อนขี้เนาะกูต้องยกดากเนาะต้องยกดากขี่เสร็จต้องยกดากเสร็จเนี่ยต้องแค่แต่เสียเพื่อไปนั่งเหยียด <laughs> โอ้ มันเป็นแต่สัตว์อีหลีแด โอ้ คอยละโอ้ย คอยเมื่อยมากคอยบอกเลยคอยเมื่อยคอยเมื่อยเลย ขึ้นงอแบบเวลาปวดขี่นี่คือขึ้นงอแห้งเลย ขึ้นงอสิขี่ ทู ขี่สิบ่หยอดบ่เออเขาก็ต้องแบบระวังนิดนึง ต้องเสด็จก้นก่อนปึ๊บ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 ของสี่แล้วก็จังยางไป จังยางไปล่างก้นอีกทีนึง เออ ตอนแรกคอยตอนคอยคอยมาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกคอยบ่รู้ คอยบ่รู้ว่าโถนี่มันคือโถอัน มันคือโถล้างดากคอยบ่รู้เด้คอยคิดว่าแนวล้างหน้าเจ้าคือเบิ่งว่าคอยเกือบล้างหน้า โอ้ย งึด งึดงออัศจรรย์ จริงๆแล้วมันคือแนวล้างดาก คอยกันยังแบบถามพี่หมิงแล้วถามอีกว่ามันใช่เหรอพี่มันใช่เหรอ เออ พี่มิงก็บอกว่าใช่น้องมาสันดิ วันนี้คอยซิมวนผมตัว ติ๊กต็อกมันปิดกั้นด้วยหรือเปล่าวะ เพราะว่ามันแบบมันปิดกั้นแฮงมันเป็นอย่างวะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่เคยไลฟ์เวลานี้หรอ หรือเป็นเพราะว่าใช้ ไวไฟ โรงแรมวะ เออมันปิดกั้นนะปกติแบบคนเบิ่งแบบ เข้าถึงหลายแต่มื้อนี้ ตามนั้นแหละทุกคนเฮาก็อยู่กันแค่นี้แล้ววันนี้ มันแจ้งเตือนไหมถามแค่นี้ มันแจ้งเตือนบ่ ซ้ำกันบ่วันนี้ เลิศสวย สวยฉ่ำมงลง ไม่แจ้งเตือนเหรอเออเห็นบอ มันไม่แจ้งเตือนทุกคนฝากกดแชร์ให้หนูแน่กดแชร์ให้หน่อย ช่วยกันกดแชร์ให้นิดนึงมันไม่แจ้งเตือนเลยใช่เพราะว่าปกติมันจะแบบ เออเออว่ะมันเป็นอย่างวะ ติ๊กต็อกนี่ก็แปลกมนุษย์กูสิ วันนี้เราจะไปทุ่งหญ้าสวาน่าคุณแล้ว บ่ายสามเราก็จะเดินทางแล้วห้องก็ต้องห้องก็สิมีเวลาให้ผมอยู่ไม่มาก แต่ตัวแรกเขาว่าเขาสิไปเล่นน้ำก่อนเลย เขาว่าเขาสิไปเล่นน้ำก่อนสนอก จะไปเล่นน้ำแล้วก็แบบว่าค่อยแบบว่าค่อยขึ้นมาแต่งตัว ว่ายน้ำแต่อากาศคือหนาว อากาศอยู่นี่ประมาณ จากองศาวะสิบสิบองศา อยู่ประเทศอะไรคะอยู่ประเทศอิตาลี อยู่อิตาลีจ้า ลงแป้งก่อน อุ้ยแปดสิบสี่แซ่ทั้งตัวนี้ ฉัน เธอไปอยู่ไหนมา ห้องแบบไล่กันชิวๆนะคะ วันนี้เราอยู่กันแค่สามพันคนพอ อืม สวยล่ะ กลับไทยมือใด กลับวันที่ กลับวันที่สิบห้าค่ะฮอตไทยวันที่สิบห้า แป๊บหนึ่งเด้อ ขออยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอีหยัง เธอไปอยู่ไหนมา พี่นุ่นสวยมาก ขอบคุณนะคะ เขียนคิวกัน เมื่อนี้คอยใส่สุดกระโปรงคุณเด เมื่อมีคนบอกว่าอยากเห็นนานุ่นใส่กระโปรง เจ้าหูบาวาคอยมานี่คอยเอาแต่สุดกระโปรงมา เออ จบเลย เห็นจนเบื่อบัดนี้สุดกระโปรง เออเออ เมื่อมีคนอยากเห็นนานุ่นใส่กระโปรงคอยเอาแต่กระโปรงมาบอกเลย คิวเขาซ้ำกันปะเนี่ย พรุ่งนี้เดินทางอีกแล้วนี่เมื่อวานนี่ก็นั่งรถเบิดมือเลยบ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ไลฟ์หยัง รอเบิงเบิงอะไรคะ เบิงหยังคะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนุ่นจะเดี๋ยวตอนเฮ็ดผมนุ่นจะมาไหลใหม่เดี๋ยวโอเคบ่ มันว่า TikTok มันแปลกๆว่ะช่วงนี้แล้วนุ่นขึ้นไลฟ์ใหม่